ใจของพวกเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ เพียงแต่ความหลงมันหลอกให้เรา คิดว่าเราเป็นอะไรไปกับร่างกายอันนี้เท่านั้นเอง เหมือนกับเราไปดูภาพยนตร์ เราเป็นคนดูกับภาพยนตร์ที่เราดูนี้ มันเป็นคนละส่วนกัน ในจอภาพยนตร์เขาจะยิงกันตูมตามระเบิดกันตูมตามจะฆ่าจะฟันกัน จะทำอะไรกันนี้ เราไม่ได้ มีผลกระทบกับเหตุการณ์บนจอภาพยนตร์เลย แต่ใจเรายังกลับไปวุ่นวายไปกับ ภาพยนตร์ที่เราเห็นอยู่ นั่นก็เหมือนกับเราขณะนี้ ร่างกายของเราก็ เป็นตัวที่มารับภาพต่างๆมารับเสียงต่างๆโลกนี้ก็เปรียบเหมือนกับโรงละคร โรงภาพยนตร์ จอภาพยนตร์ หรือตัวภาพยนตร์ ตัวร่างกายเหล่านี้ก็มารับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ แล้วก็ส่งไปให้เราที่เป็นเหมือนคนดู เราก็นั่งดูนั่งฟังไป แล้วเราก็ไปดีอกดีใจไปเสียอกเสียใจ กับเหตุการณ์ต่างๆที่ร่างกายได้ไปสัมผัสรับรู้มา ได้เงินได้ทองมาก็ดีอกดีใจกัน พอเสียเงินเสียทองไป ก็เสียอกเสียใจกัน พอหนังจบพอภาพยนตร์จบ ก็เวลาที่ร่างกายนี้มันไม่สามารถ ที่จะรับข้อมูลต่างๆจาก ทางตาหูจมูกลิ้นกายได้ก็เป็นเหมือนกับเวลาที่ภาพยนตร์จบ ภาพยนตร์จบคนดูก็ออกจากโรงไปเท่านั้นเอง คนดูก็ไม่ได้อะไรจากภาพที่ ที่ได้ดูได้ฟัง ไม่ได้เสียอะไรคนดูก็เพียงแต่ดูไป แล้วก็ดีใจเสียใจไปกับภาพยนตร์เท่านั้นเอง นี่คือใจของพวกเราที่ไม่ได้ไม่เสียอะไรกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้